สนับสนุนโดย บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด เอ พี Honda อุบัติเหตุเป็นศูนย์เริ่มต้นที่ตัวคุณ
ค่ะได้เวลามาสัมภาษณ์กันแล้วนะคะและสำหรับแขกรับเชิญที่นั่งอยู่ข้างๆกันที่ตรงนี้ให้เขาแนะนำตัวเขาเองเลยดีกว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ผมไทม์ชัยนุกุลศิลาครับ ชื่อเล่นชื่อก้าวครับ
แล้วก็เป็นนักกีฬาอยู่ทีมฟุตบอลชื่อ
Seeker เอฟ ซี ครับ
นี่มีแฟนคลับมากมายก่ายกองแล้วเล่นเป็นตำแหน่งอะไรคะ
ผมเล่นเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ครับ
ทำไมถึงชอบเตะบอลน่ะ
ก็เป็นกีฬาที่ชอบตั้งแต่เล็กๆนะครับ ตอนเด็กๆนะฮะเพราะคุณพ่อก็พาไปเล่นตั้งแต่ตอนเด็ก
อืม อืมใช่มันเป็นกีฬาที่แบบเด็กไทยชอบเล่นกันนะน้องชายก็ดีก็ชอบเล่นกันจนตัวมอมเลยปะ
ครับ
ใช่ไหม <laughs> เหงื่อแบบซกๆอะไรอย่างงี้แต่ว่าเอ่ออย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นกีฬาอาชีพแล้วใช่ไหมคะถือว่าเป็นนักกีฬาอาชีพ
ครับ ใช่ครับตอนนี้ก็เป็นอาชีพเอ่อฟุตบอลของประเทศไทยก็มีตั้งแต่ไทยลีกดิวิชั่นหนึ่งดิวิชั่นสองส่วน
อืม
Seeker เอฟ ซี นี่อยู่ดิวิชั่นสองครับ
อยู่ดิวิชั่นสองก็กำลังค่อยๆไต่เต้าขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมวู้ดีจังเลยดีนะคะวิกีฬาเขาเรียกว่าอะไรนะกีฬาเป็นยาวิเศษแล้วก็การเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ที่ดีแต่ว่าในกีฬาทุกกีฬาเนี่ยมันก็ต้องมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้บ้าง
ครับ ใช่
ใน Seeker เอฟ ซี หรือว่าส่วนตัวเลยเนี่ยเคยเจอเหตุการณ์อะไรที่มันแบบเป็นอุบัติเหตุที่มันแรงๆบนบนท้องสนามบ้างไหมคะ
ก็ที่แรงที่สุดก็ ปะทะปาฟุตบอลนะฮะ แล้วก็เอ็นหัวเข่าฉีกครับ
อืม อันนี้ของตัวเอง
ใช่ครับ
อ๋อเหรอทำมันเป็นยังไงอ่ะทำไมมันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะ
ก็ จังหวะเข้าฟุตบอลใช่ไหมแล้วเราเข้าช้ากว่าเขาอะ
ค่ะ อืม
ไปแล้วไม่เขาแบบเต็มที่เลยเขาเขาเขาก็ไม่ยั้งมาเหมือนกันก็ปะทะกัน
อืม อืมคือเข้าไปแย่งบอลกันชิงบอลกันตรงกลางแล้วแล้วเข่าเราไปโดนอะไรของเขาอะคะ
ใช่ครับ ปั๊มปั๊มฟุตบอลนะฮะแล้วเขาเขาจังหวะดีกว่าเรา
ปั๊มฟุต ปั๊มฟุตบอลคืออะไรอะงง
ปั๊มฟุตบอลก็ <laughs> วิ่งเข้าไป เอ่อเหมือนแปรฮะแปรฟุตบอลแต่ว่าไปปั๊มกันสองคนครับ
อืม อ๋อเขามีศัพท์ฟุตบอลเยอะเหมือนกัน <laughs> นี่จริงๆรายการเราน่าจะเป็นแบบศัพท์ฟุตบอลวันละคำอะแล้วก็เกิดเหตุการณ์เอ็นฉีกแต่ว่าเอ็นฉีกนี่คือเดี๋ยวนี้มันเทคโนโลยีการรักษามันดีขนาดที่เราสามารถกลับมาเล่นได้ใหม่เลยเหรอ
คือเคสนี้ไม่ไม่ไม่หนักเหมือนพวกเอ็นไขว้หน้าเอ็นไขว้หลังฉีกครับอันนี้เป็นด้านข้าง
อืม
ไม่ต้องผ่า
อ๋อไม่ต้องผ่าก็คือแบบแค่พักฟื้นเฉยๆกายภาพบำบัดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ครับผม
แล้วปกติมันจะเกิดขึ้นบ่อยไหมไออุบัติเหตุในสนามอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ ก็มันเกิดขึ้นได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดเอ่อร่างกายฟิตพอครับ
อืม
ก็ก็จะอาการบาดเจ็บก็จะน้อย
คิดว่าอะไรทำให้เกิดอุบัติเหตุในสนามได้มากที่สุด อะไรคือสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุดีกว่า
อะไรครับก็
อืม
ก็คือกีฬาฟุตบอลเป็นกีฬาที่แบบต้องปะทะอยู่แล้วนะครับหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ
อืม อืม
ฉะนั้นก็เกิดขึ้นได้ตลอดแหละครับ
มันเกิดขึ้นได้ตลอดแล้วมันก็มันคือเคที่มองว่าเคที่ก็ไม่รู้นะถ้าถามเคที่อ่ะมันไม่น่าจะเกิดจากความประมาทคือส่วนหนึ่งมันเหมือนแบบว่าเอ่อเราเข้าไปด้วยเทคนิคของเรา
ฮะ ครับ
เราเข้าไปด้วยเอ่อกำลังของเราเราก็คิดว่าเออถึงแม้ว่ามันจะปะทะเนี่ยเราก็คงคำนวณมาแล้วแหละว่ามันก็คงไม่ถึงกับขั้นเสียชีวิตหรืออะไรอย่างนี้มันเป็นไปได้หรือเปล่าว่ามันมันเป็นด้วยเหตุนี้หรือเปล่าถึงได้มีการปะทะกันบน ในในสนามบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็
ไม่รู้สิ
คงคงไม่ถึงกับว่าเออจะประมาทอะไรเงี้ยมันมันคือแบบว่าเราตั้งใจที่จะเข้าไปเองอะฮะ
อืม อืมแต่อย่างนี้มันทำให้มันทำให้ความคิดของเราเวลาที่เราขับรถบนท้องถนนเหมือนกันไหม <laughs> เพราะว่าบนท้องถนนนี่มันคือคนละแบบแล้วนะมันเหมือนแบบว่าคือเราก็ปะทะกับคนอยู่ทั่วไปตลอดเวลาแต่ว่าวิธีการของเรามันทำให้แบบความคิดของเราในหัว
อืมอาจ
ส่วนตัวแล้วมองยังไง
ส่วนตัวแล้วก็เอ่อฟุตบอล เราลงไปเล่นใช่ไหมเราตั้งใจเล่นเรา
อืม
concentrate ที่ที่ทุกเอ่อเหมือนตลอดเวลา เก้าสิบ นาทีเราจะมุ่งที่ฟุตบอล
อืม ค่ะ
แต่การขับรถเนี่ยบางครั้ง เราอาจจะเสียสมาธิบ้าง ฟังเพลงบ้างร้องเพลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็บางครั้งเอ่อโทรศัพท์ก็อันตรายมีส่วนเพราะว่า
เออ อืม
ถ้าเกิดเราประมาทเราโทรศัพท์อย่างนี้
ค่ะ
เอ่อสมาธิเสียนิดเดียวครับก็เกิดอุบัติเหตุได้ใช่
มันก็ไปเลยแสดงว่าจริงๆแล้วตอนที่เราอยู่ในสนามเนี่ยเอ่อมันมันเหมือนกับแบบว่าสมาธิเราใจจดใจจ่ออยู่ตรงนั้นอันนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่ดีอย่างหนึ่งนะจริงๆแล้วเพราะว่าขนาดมีสมาธิอยู่กับการเล่นกับเกมขนาดนั้นแล้วยังเกิดอุบัติเหตุได้เลยเคที่ว่าบนท้องถนนมันก็เป็นลักษณะเดียวกันเพียงแต่ว่าเราเพิ่มความประมาทเข้าไปเพิ่มความเลินเล่อเข้าไปมันก็ยิ่งทำให้เกิดอุบัติเหตุได้มากขึ้นอีก
ใช่
นี่ย้อนกลับไปเรื่องของกีฬาก่อน เพราะว่าเคที่เคยได้ยินมาบางข่าวมันถ้าสมมติว่าในกรณีที่เขาปะทะกันแรงมากๆมันก็มีถึงขั้นที่เสียชีวิตได้เลยอันนี้จริงหรือเปล่า
ก็ <laughs> อาจจะเป็นไปได้กรณีที่ว่าแบบเอ่อศีรษะชนกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ว่าที่ที่เป็นข่าวก็ส่วนมากจะเป็นพวกเอ่อนักกีฬาที่ หัวใจวายแบบว่ากระทันหันอะไรเงี้ยครับ
หัวใจวายบนท้องส บนบนสนามใช่ไหมคือที่เคยเห็นอยู่เคสนึงจำได้แบบไม่รู้สมัยนั้นลิเวอร์พูลแล้วก็มีซีเซ่อะ
ครับ
เออตอนตอนแมตช์ที่ซีเซ่ขาหักตรงนั้นอ่ะโอ้ยในนั้นแบบภาพมันหืมมันเห็นกราฟิกชัดมากเลยแต่รู้สึกว่าเออโกอะ
อ๋อ
โกเขาเขาไปปะทะอะไรกันนี้ท่าไหนไม่รู้แล้วอยู่ดีๆมันเหมือนแบบไปบล็อกอากาศหายใจเขาหน้าเขียวไปเลยนะ คือที่แบบเฮ้ยเขาถึงถึงขั้นต้องแบบว่าตายเลยเหรอ คืออันนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นกีฬาเนี่ยเรามองว่ามันไม่น่าจะมีอันตรายถึงชีวิตได้ แต่เราก็คือมันก็ไม่สามารถประมาทได้หรือว่าเอิ่มหยุดสติของเราไว้ <laughs> มันก็ยังต้องมีสติกับการเล่นอยู่ตลอดเวลานะ ย้อนมาเรื่องส่วนตัวกันบ้าง เรื่องของการขับรถ อุบัติเหตุบนท้องถนน
ครับ
เคยเจออุบัติเหตุอะไรที่มันแรงๆบ้างหรือเปล่า
แรงๆก็แรงๆนี่ไม่ส่วนตัวไม่ไม่เคยเจอครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเพิ่งประสบเมื่ออาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วนี่เองครับ
ค่ะ อืม
คือแบบว่าในในปั๊มน้ำมัน
ค่ะ
เอ่อเราก็รอที่จะเติมน้ำมันนะแล้วทีนี้
อืม
พอดีเห็นคันอีกช่องหนึ่งเขาออกพอดีเราก็เลยรีบรีบไม่ได้ทันได้มองหักหัวออกไปปุ๊บเขาตรงเข้ามาพอดีหัวเราก็เลยไปไปเกิดชน
ค่ะ มองข้างหลัง อืม อืม อย่างนี้ก็
ประมาทเอง
ประมาทเรามันเราไม่ได้ดูคือเรารีบใช่ไหม และจากเหตุการณ์ที่เกิดการชนกันในปั๊มน้ำมัน ซึ่งปกติเราก็ไม่เคยมีอะไรรุนแรงไปกว่านั้นอยู่แล้ว คิดว่าได้อะไรจากเหตุการณ์ครั้งนั้นบ้าง
เอ่อถามว่าได้อะไรนะครับก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับเพราะว่า มันเป็นการอุบัติเหตุชนเล็กๆอะครับแต่ว่ามันเหมือนว่าถ้ามันไม่เคยเกิดขึ้นมันก็เหมือนกับว่าเราก็จะประมาทอยู่เรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นว่า
อืม อืม
เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเราสามารถที่จะป้องกันได้เราก็ควรที่จะป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุที่มันใหญ่กว่านี้
อืม และการป้องกันที่ดีที่สุดในกรณีนี้คือ
คือต้องมีสติครับแล้วก็อย่าประมาท
อืม ก่อนที่จะรีบรูดปราดไปทำอะไรนะคะ
ครับ
ลองเช็คหน้าเช็คหลังเช็คซ้ายเช็คขวาดูสักนิดหนึ่งจะดีมากๆเลยอ่ะ พูดถึงการเตรียมตัวก่อนออกจากบ้านดีกว่า มีวิธีการยังไงบ้างอย่างส่วนตัวอย่างเงี้ยทำยังไงเพื่อที่จะเตรียมตัวป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน
ครับส่วนตัวนะครับก็อย่างเช่นเวลาออกไปซ้อมฟุตบอลนะครับ
อืม
ก็ซ้อมเหนื่อยๆใช่ไหมเราก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ
อืม
อย่างเช่นเอ่อขับรถรถติดอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
เพราะว่าเราเราใช้เราใช้เวลาอยู่บนท้องถนนเนี่ยเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง
ค่ะ
ถ้าเราพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับแล้วเรา เกิดหลับในก็เกิดอุบัติเหตุได้
อืม อืมพักผ่อนให้เพียงพอเอออันนี้จริงๆแล้วมันก็เป็นมีส่วนเนอะบางคนจะมองว่าเอ๊ะพักผ่อนไม่เพียงพอมันเกี่ยวอะไรต้องรู้สึกเองคนที่พักผ่อนไม่เพียงพอจะแบบไม่ไม่ค่อยรู้ตัวว่าตอนนี้ในระหว่างที่ขับรถอยู่เนี่ยส่วนหนึ่งของสมองมันไม่ไม่ทำงานไปแล้วไม่ฟังก์ชันไปแล้วเออก็ดีเหมือนกันและอย่างอื่นล่ะอย่างเช่นแบบว่าเป็นคนเล่นรถด้วยหรือเปล่าแบบมีมีเช็คอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรอย่างนี้ด้วยไหมอ่ะ
ก็ส่วนตัวผมจะเช็คตลอดนะครับรถผมก็ทุกอาทิตย์ก็เช็คพวกเอ่อน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกอะไรเงี้ยครับ
เช็คทุกอาทิตย์เลยเหรอ
ครับเพราะเพราะว่า
ตายแล้วคิดคิดที่ควรจะทำบ้างแล้วใช่ไหม <laughs> แล้วเช็คยังไงอ่ะเช็คยังไง
ก็ก็เช็คก็แค่เปิดกระโปรงกระโปรงรถดูครับแล้วก็ดูว่าเออเกน้ำมันเบรกรถหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าถ้าถ้ารถเราก็เข้าศูนย์นะครับเติม
อืม อื ม เขาเช็คกันทุกอาทิตย์เลยเหรอคะเนี่ย <laughs> คิดง่ายๆคนอื่นเช็คให้ตลอดเลยแล้วอย่างแบบว่าพวกผ้าบ่งผ้าเบรกอะไรอย่างนี้ก็ดูเป็นด้วยใช่ไหม
ครับดูดูดูได้ครับ
แล้วอุปกรณ์ในรถที่แบบว่าเตรียมไว้สำหรับกรณีฉุกเฉิน
อุปกรณ์ในรถ
มีไหมอ่ะ
อืมมีแค่มีแค่ไฟฉายอย่างเดียวเลยครับ <laughs> ครับผม
จริงเหรอเอาไว้ส่องอย่างเดียวเผื่อเป็นอะไรตอนกลางคืนขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมคะอืมแล้วอย่างนี้คิดว่าเอ่อในกรณีสมมุติว่ามีแฟนนะจะบอกให้แฟนดูแลรถของตัวเองยังไงก่อนที่จะออกจากบ้านเกิดสมมุติเขาดูเขาทำพวกเนี้ยไม่เป็นอ่ะ
ก็เช็คไม่ไม่เช็คเช็คน้ำน้ำเติมน้ำลดหม้อน้ำอะไรเนี่ยครับอย่าให้หม้อน้ำแห้งครับ
อืม
เพราะถ้าหม้อน้ำแห้งก็เครื่องก็มีปัญหา
เครื่องก็มีปัญหาด้วยเช่นกันผู้หญิงก็จะเช็คได้อยู่แค่เนี้ยแหละค่ะว่าน้ำแห้งหรือเปล่า <laughs> ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นจริง